สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับมดอีกแล้วนะคะ วันนี้มดก็จะมาอัปเดตในการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ ของธนาคารธอส.นะคะ ซึ่งมดได้ทำคลิปมาแล้วทั้งหมด 3 คลิป 3 EP แล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วก็จะเป็น EP สุดท้ายนะคะ ในการมาอัปเดตในการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ ตอนนี้มดก็ได้ไปทำการโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ EP นี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังที่แบบ ได้ยื่นกู้ซื้อบ้านครั้งที่2ไปนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างกระบวนการยังไงนะคะ อันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากมดก็เกริ่นจาก EP ที่3นิดนึงนะคะ หลังจากที่มดได้ ขอยื่น ห้องใหม่นะคะ ขอยื่นเป็นอีกห้องนึงจากห้องแรกนะคะ ก็ได้จ่ายค่าขอยื่นคู่ เขาเรียกค่าอะไรนะ 2,000 บาท มดจำชื่อไม่ได้ รู้สึกว่าค่าที่เราเปลี่ยนเงื่อนไขอะค่ะ 2,000 บาท ที่ต้องจ่ายทางธนาคารนะคะ แล้วก็ ไม่กี่วันประมาณอาทิตย์หนึ่งทาง ผู้ประเมินนะคะ เขาก็ได้ เข้ามาประเมินห้องนะคะ เราก็ต้องเสียอีก 2,300 บาทนะคะ ซึ่งเราจะ ไม่ได้รับเงินส่วนนี้คืนแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำผิดเงื่อนไขไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรายื่นรอบแรกแล้วเราเอาเขาตัดสินใจเอาเลย อันนั้นคือเราจะได้เงินค่า ประเมินคืนนะคะ แต่นี่เราก็ไม่ได้คืนนะ ตั้งว่าเราเสีย2รอบนะคะ รอบที่2ก็ไม่ได้คืนนะคะ หลังจากที่เขามาประเมินเรียบร้อยนะคะ อยู่ประมาณไม่กี่วันค่ะ ประมาณ 5 วันได้ค่ะ ทางธนาคารก็โทรมา ว่า ของราคาประเมินเราได้เท่านี้ เราจะเอาเลย เราโอเคหรือเปล่า แต่มันก็เลยตกลงโอเคเลยนะคะ จะไม่ยื่นรอบที่3แล้ว ก็เลยตกลงโอเค ทางธนาคารก็เขาก็เลยให้เราอะค่ะ เข้าไปที่ธนาคาร ให้ไปขอ statement ล่าสุด แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เข้าไปยื่นที่ธนาคาร แล้วก็ทำการ นัดโอนกันว่า จะโอนวันไหน เราจะสะดวกวันไหนนะคะ แต่ของมดก็คือต้องรอใบปลอดหนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปเช็คกับทางนิติว่าห้อง ที่เราตัดสินใจซื้อเนี่ยไม่มีภาระหนี้ติดค้างนะคะ มดก็เลยไปขอใบปลอดหนี้จ่ายค่า ปลอดหนี้500 บาทให้กับทางนิตินะคะ ดังนั้นเราก็นัดโอนกับทางธนาคาร มดนัดเป็นวันที่8 เมษายนนะคะ เพิ่งนัดไป เพิ่งโอนไปเมื่อวาน ก็เลยวันนี้ก็เลยมาอัปเดตเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวจะกลับบ้านยาวแล้วก็จะไม่มีเวลาได้มาอัปเดตนะคะ โอนไปเมื่อวันที่8นะคะ ก็จะมี นี่ วันที่มดไปธนาคารนะคะ ทางธนาคารก็จะให้ใบนี้มานะคะ นี่เขาก็จะแจ้งว่าเขาจะหักค่าประกันอัคคีภัยเรานะคะทุก3ปีนะคะ ปีละเป็นเงิน 743.35 บาทสตางค์นะคะ นี่ แล้วก็ยื่นไปให้เขา เขาจะหักทุกๆ3ปี แล้วก็จะบอกว่าวงเงินเราเท่าไหร่ ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่าย แล้วก็งวดที่เราต้องจ่ายเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่ก็แค่นี้ เสร็จ แล้วก็เราก็นัดโอนกัน พอวันนัดโอนเราก็ไปเจอกันที่ดินเลยนะคะ ไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินเลย เราก็ต้องมดขอแนะนำนะคะว่าไอ้เราค่ะทำการจองโอนไปก็เรียกอะไรนะทำการจองไปในระบบอะค่ะ เพราะว่าเหมือนของมดเนี่ยไม่ได้จองไปแล้วไปรอนานมากไปตั้งแต่ 7 โมงได้กลับบ่าย 3 เพราะว่าคนที่เขาจองผ่านระบบไปแล้วอะค่ะ เขาก็จะได้สิทธิ์ก่อน ส่วนเราไม่ได้จองไปเราก็ต้องรอคิวถัดๆไปค่ะ รอไปยาวๆ ร้อนก็ร้อนนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราไปรอคิวเสร็จขั้นแรกก็คือนี่ อ๋อ มดลืมแจ้งไปนะคะว่าเราก็จะได้วันที่ไปธนาคารเราก็จะได้เซ็นหนังสือกู้นะคะ หนังสือสัญญาเงินกู้นะคะ ที่เราต้องเซ็นกับทางธนาคารนะคะ แล้วก็วันที่ไปที่ดินนะคะ นี่มันจะมีหนังสือสัญญาจำนองเป็นประกันนะคะ เราก็ไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินนะคะ แล้วก็มีหนังสือสัญญาขายห้องชุดนะคะ นี่เราต้องไปเซ็นต่อหน้าที่ดินนะคะ เป็นอจ21 แล้วเขาก็จะให้สำเนา นี่ก็จะให้สำเนาโฉนดที่ดินเรามานะคะ เราจะไม่ได้ตัวจริง ตัวจริงจะอยู่กับธนาคารนะคะ เราต้องไปไถ่ถอนกลับต่อเมื่อเราผ่อนหมดนะคะ แต่ตอนนี้เรายังผ่อนเขาอยู่ ก็ผ่อนวนไปค่ะ สร้างหนี้แล้วหนึ่ง <laughs> จ้ะ แต่ว่าของมดนี่แบบโดนค่าภาษีธุรกิจค่อนข้างจะแพง แพงมาก เพราะว่าเจ้าของห้องเขาเพิ่งโอนออกมาจากการเคหะนะคะ เราก็เลยโดนค่าภาษีธุรกิจไปเกือบ 20,000 นะคะ แพงมาก เบ็ดเสร็จค่าโอนของมดก็ค่ะ อยู่เกือบ 20,000 กว่า เกือบ 25,000 ไป แบบโอ้โห ตอนแรกได้ยิน 20,000 กว่าเลยเหรอคะ แล้วก็ถามย้ำเขาอีกรอบนึงเขาว่าใช่ เพราะว่าก็เลยสอบถามเขาว่าทำไมค่าภาษีธุรกิจแพงเกิน เนื่องจากเจ้าของห้องเขาเพิ่งโอนไปกับการเคหะได้แค่1เดือนเอง มันเลยทำให้เราโดนค่าภาษีธุรกิจในส่วนนี้นะคะ แพง อันนี้ส่วนนี้มันก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบจะไปโอนอะไรแบบนี้ค่ะ ไอ้มดแนะนำว่าไอ้โทรไปสอบถามทางที่ดินก่อนนะคะ ว่าเรา มด มันจะอธิบายยังไงนะเหมือนเราจะโอนเราจะโดนค่าโอนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะเราต้องคุยแบบลองสอบถามทางที่ดินก่อนแต่ว่าเราต้องมีข้อมูลให้กับทางที่ดินนะคะเหมือนว่า โอนเมื่อไหร่เหมือนเจ้าของเดิมอ่ะเขาอยู่อาศัยมาเกิน5ปียังแล้วเขาได้ทำการโอนติดชื่อเขาเกิน5ปียังแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมีรายละเอียดอะไรเขาเป๊ะๆหน่อยนะคะถึงเขาจะคำนวณให้เราได้นะคะแต่อันนี้ของมดก็แบบไปแบบงงๆ <laughs> ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะก็เป็นประสบการณ์อย่างน้อยถ้าเกิดมี โอกาสได้ซื้อครั้งที่2เราก็จะได้มีประสบการณ์ไว้นะคะ วันนี้มันก็มาเล่าประสบการณ์ ในการยื่นกู้ซื้อบ้านของกับตส.เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหนหรือมดพูดแล้วไม่ชัดเจนตรงไหนคะคอมเมนต์ทักมาถามได้นะคะเดี๋ยวว่างแล้วมดจะมาตอบให้นะคะวันนี้EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะในการกู้ซื้อบ้านนะคะขอให้เพื่อนๆที่อยาก ซื้อบ้านก็ขอให้สมหวังกันนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะบ๊ายบาย